โอเคครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะมารีวิว add-on เป็น add-on เกี่ยวกับการตัดต้นไม้กับการขุดแร่นะครับ ซึ่ง ผมมาอัปเดตให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์มานิดหน่อยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้มีฟีเจอร์อะไรที่แบบเยอะขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นการกลับมาของผมด้วยในรอบ เกือบ 2 เดือนนะครับ ซึ่งหายไปก็เพราะว่าติดฝึกงานแล้วก็ติดงานมหาลัยนะครับ ซึ่งทำให้ไม่ได้มาอัดคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่ามีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ โอเค หลักๆเลยเดี๋ยวผมจะลองสร้างโลกแล้วก็ลองทดสอบว่า มีฟีเจอร์ยังเหลืออยู่ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Behavior Pack นะครับ ตรงนี้เพิ่มเข้าไปเลยครับ นี่ถ้าเพิ่มเข้ามาแล้วจะมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็มาเช็ค Resource Pack ด้วยว่ามีไหมนะครับ เดี๋ยวไม่มีก็เพิ่มเข้ามาครับ ให้ Resource Pack มีเหมือนกัน แล้วก็ Experiment นะครับ ให้มาเปิด Beta API นะครับ นี่เปิดแล้ว แล้วก็ผมจะเปิดโหมดเชดด้วยนะครับ แล้วก็สร้างโลก ซึ่ง มันจะบอกว่าคุณไม่สามารถรับ Achievement ได้นะครับ เนื่องจาก คุณเปิดโหมดการโกง แล้วก็ Beta Feature นะครับ คุณเปิดโหมด Beta นั่นเอง แล้วก็ใช้งาน Behavior Pack นะครับ ซึ่งจะทำให้ไม่สามารถรับ Achievement ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างโลกกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น game mode นะครับ เนื่องจาก จะต้อง รับขวานออกมาแล้วก็สมุดนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านะครับ ว่าสมุด craft ยังไงนะครับ ก็สามารถไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้หรือว่า ดูตัว i มุมขวาได้เลยนะครับ ผมจะ แปะไว้นะครับ วิธีการ craft สมุดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าแต่แป๊บนึงนะครับ ผมขอ ตั้งค่าเรื่องอันนี้ก่อนนะครับ มันเพิ่มให้เองนะครับ ทำให้ lag นะครับ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่ อันนี้คือต้นไม้นะครับ ซึ่งหลักๆเลยนะครับ ถ้าเราขุดนะ ขุดปุ๊บนี้มันก็จะล้มทั้งต้นเลยนะครับ แล้วก็ใบไม้รอบๆจะออกไปแต่มันออกไปไม่หมด เนื่องจากว่ามันเป็นต้นใหญ่นะครับ ผมยังไม่ได้ให้มันเชนกันขนาดนั้นนะครับ ซึ่งแต่มันก็ drop เหมือนเดิมนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ส่วนแร่นะครับ เดี๋ยวผมจะ เหมือนกันนะครับ แร่ผมจะลองวางพวก diamond ครับ ประมาณสัก 5 อันนะครับ มันจะเป็นประมาณนี้ โอเค นี่นะครับ ก็ขุดไปได้เลย อ้าวขุดไม่ได้ ต้องเป็น iron pickaxe ชึบ นี่มันก็จะออกไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เก็บเลเวล ส่วนในสมุดมีอะไรบ้างนะครับ 1เลยเก็บของอัตโนมัติ ปลูกพืชอัตโนมัติ ตัดต้นไม้ล้มทั้งต้น ขุดแร่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเก็บของอัตโนมัตินี่เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง นี่คือปิดแล้วนะ ปิดแล้วแล้วก็หาต้นไม้เลยแล้วกันนะครับ ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งแต่ก่อนหน้ามันเก็บให้เราเข้าตัวแบบครั้งเดียวเลยใช่ไหม นี่อันนี้ไม่เก็บให้นะครับ ต้องเดินไปเก็บเองนะครับ อันนี้คือฟีเจอร์เก็บต้นไม้นะครับ แล้วก็ ปลูกพืชอัตโนมัติก็คือ สมมติว่าเดี๋ยวผมเปิดก่อน อันนี้ยังไม่ได้รีวิวนะครับ ซึ่งถ้าเรากดย่อนะครับ ถ้าเรามีต้นอยู่นี่ครับ เรากดย่อนะครับปึ๊บ อย่างนี้นะครับ นี่ไงมันจะปลูกเองนะครับ ประมาณนี้ ถ้าเราปิดก็ ปิดไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าขุดนะครับ กดย่อไป ไม่ปลูกนะครับ ถึงจะกดย่อ ยังไงก็ตาม แต่มันจะไม่ปลูกให้นะครับ ตัดต้นไม้ล้มทั้งต้น ถ้าปิดนะครับ ก็ไม่ล้มทั้งต้นแล้วครับ อันนี้ก็ฟีเจอร์เดิมๆนะครับ เป็นฟีเจอร์ที่แบบ basic เลยนะครับ ขุดแร่ทั้งหมด ถ้าเราปิดก็ไม่ขุดให้ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ เดี๋ยวเปิดทั้งหมดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูฟีเจอร์ที่เพิ่มมาใหม่กันนะครับ มันมีไม่เยอะนะครับ แต่ว่าก็ทำให้ดีพอสมควรนี่ครับสมมติว่าเราตัดต้นไม้ตามธรรมชาติใช่ไหม เนี่ยมันจะตัดออกหมดเลยนะครับ แล้วก็เข้าตัวนะครับ ซึ่งแล้วถ้าเราเอาบล็อกไม้นะครับ ไปสร้างบ้านอย่างนี้ ชึบชึบ อันนี้คือผมสร้างบ้านจำลองนะครับ แล้วก็ตัดนะครับ ซึ่งมันจะไม่ล้มทั้งต้นแล้วนะครับ มันจะจดจำว่าผู้เล่นเป็นคนวางนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็มีอัปเดตสามารถตัดต้นไม้ในโลก Nether ได้แล้วนะครับ แล้วก็ เห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์นะครับ บอกว่ามันไม่สามารถตัดต้นไม้ใน Nether ได้นะครับ ผมก็ได้อัปเดตเข้ามาแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่ง ผมจะอัปเดต Addon ต่อไปคือ Addon บันทึกจุดวาร์ปนั่นเองนะครับ ให้ใช้งานกับเวอร์ชันล่าสุดได้ แล้วก็มีฟีเจอร์ใหม่มานะครับ ซึ่ง ผมจะทิ้งลิงก์ และแพ็กนี้แล้วก็ add-on นี้นะครับ ไว้ด้านล่างนะครับ โหลดไปใช้กันได้เลยหากพบปัญหาก็สามารถเข้า Discord มาแล้วก็มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวผมรอตอบนะครับ ซึ่งหลังจากห่างหายไปนานก็ต้องขอบคุณคนดูนะครับ ที่ยังดูอยู่เรื่อยๆผมเห็นคลิปล่าสุดคือคลิป add-on นี้แหละครับ คนดูโอ้โห 30,000 เป็นไปได้ไงครับนี่ คือซึ่ง ผมก็เลยมาอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้นะครับ เดี๋ยวคนดูรอเกอร์นะครับ แบบ เฮ้ยทำไมไม่มาสักทีอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Addon warp เหมือนกันนะครับ ก็จะอัปเดตให้นะครับ มีหลาย addon ที่มีคิวอยู่นะครับ แต่ว่า addon นี้ต้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว เนื่องจากคนนี่สนใจเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับ addon นี้ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ซึ่งผมไม่อยากปล่อยช่องแบบ ให้มันร้างนะครับ ผมเลยมาอัปเดต addon ให้นะครับ เดี๋ยว ก็มีมาเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากได้ addon อะไรคอมเมนต์ได้เลยทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำ addon อะไรนะครับ ก็เลยมาอัปเดตอันเก่าๆก่อนนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ addon ที่อยากได้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับ กับ addon หน้านะครับ ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันครับ บ๊ายบาย